แสตมป์หายจากวงการไปสองปี เหตุโดนคุกคาม ปมอื่นเอี่ยวเพียบ แฟนคู่กรณีงัดหลักฐานแย้ง หนังคนละม้วน วงการเพลงร้อนฉ่ารับต้นปี นาทีนี้ หลายคนคงตั้งตารอ ที่จะฟังดราม่าของแสตมป์อภิวัฒน์หลังออกมาระบายสาเหตุที่ต้องหายจากวงการไปสองปี เพราะภรรยาไปขึ้นศาลหลังถูกบุคคลไม่หวังดีคุกคาม แต่เรื่องไม่จบง่ายๆ เพราะมีประเด็นอื่น รวมถึงคนในวงการเข้ามาเอี่ยว เรื่องราวเป็นมาอย่างไร วันนี้นั้นเราจะสรุปให้ฟัง โดยคุณแสตมป์นั้นได้เปิดใจกลางเวที โดนคุกคามต้องขึ้นศาล ช่วงปลายปีที่ผ่านมาโลกโซเชียล แห่แชร์วิดีโอ แสตมป์อภิวัฒน์ระบายกลางเวทีคอนเสิร์ตงานหนึ่ง เผยสาเหตุที่หายจากวงการไปนาน เพราะภรรยาถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนบ้า และถูกคุกคาม จึงต้องขึ้นศาลฟ้องร้องกัน ซึ่งฝ่ายตนชนะคดีได้เงินจำนวนหนึ่งล้านบาท ต่อมาวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสตมป์ได้เล่ารายละเอียดบนเวทีคอนเสิร์ตว่า มีบุคคลหนึ่งสร้างสถานการณ์ความเข้าใจผิด เกี่ยวกับภรรยาของตน ทั้งทั้งที่คู่กรณีไม่รู้จักกับภรรยาเป็นการส่วนตัวมาก่อน ซึ่งสร้างความรำคาญใจมามากกว่า สิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแฟนของบุคคลนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งทำงานในวงดนตรีวงหนึ่ง ทำให้บุคคลนั้นมีป้ายห้อยคอที่สามารถเดินเข้าหลังเวทีได้ตามอำเภอใจ ในขณะที่ตนเล่นดนตรีอยู่บนเวที สองคนนั้นจะโฉบผ่านหน้าภรรยาตน บางวันก็มานั่งร้องไห้ไกลๆ ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน เป็นการส่วนตัว ภรรยาแก้ปัญหาด้วยการบอกผู้จัดงาน ว่าขอไม่รับงานร่วมกับวงดนตรีวงนี้ไปก่อน วันหนึ่ง ตนต้องไปเล่นร่วมกับวงดนตรีวงนี้ และขอยกเลิกไม่ทัน ในงานสองคนนั้นบุกเข้ามาต่อว่าภรรยา อัดคลิปและนำไปบอกคนในวงการเพลงว่า บังเอิญเจอภรรยาตนหลังเวที และถูกคุกคามโดยไม่ทราบสาเหตุ ต่อมาทั้งสองคนก็ลาออกจากวงดนตรีวงนั้นไป และย้ายไปอยู่กับวงดนตรีอีกวงหนึ่ง ตนจึงขอไม่รับงานร่วมกับวงดนตรีนี้ เพื่อความปลอดภัยเช่นเดิม กระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจอบุคคลดังกล่าวดักรออยู่ที่งาน และทำเช่นเดิม คืออ้างว่าโดนภรรยาคุกคาม และอีกไม่กี่วันต่อมา คู่กรณีทั้งสองคนได้ไปดักรอเจ้าของค่ายเพลงใหญ่ พร้อมเล่าว่าถูกคุกคามโดยภรรยาของตน ทางผู้บริหารจึงติดต่อมาเพื่อฟังเรื่องราวอีกด้าน และมองว่าฝั่งตนเดือดร้อน จึงไปขึ้นศาลเป็นพยานให้ ถูกข่มขู่เพิกเฉย แสตมป์เผยว่าระหว่างที่ไปศาลพ่อของจำเลยเป็นทหารยศนายพลจากพิษณุโลก มาขึ้นศาลแทนลูก และบอกกำลังจะบรรจุเป็นองครักษ์ ขอให้ตนกับภรรยาถอนฟ้องลูกของเขา ไม่เช่นนั้นจะโดนยัดคดีทางการเมือง หรือกองทัพบกชี้แจงว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ นอกจากนี้นายพลท่านนี้เคยขับรถไปที่บ้านของแม่ของตน และถ่ายรูปของแม่ตนเก็บไว้ ภรรยาของนายพลท่านนี้ก็เคยมาดูคอนเสิร์ตของตน ปะปนในกลุ่ม Open Chat ซึ่งพวกตนโดนครอบครัวนี้คุกคามอยู่เรื่อยๆ จนต้องสั่งให้แอดมินปิด Open Chat ทั้งนี้ภรรยาตนชนะคดีได้รับการสารภาพของจำเลยเอง เพราะยอมจำนนต่อหลักฐานในชั้นสืบพยาน มีการยกมือไหว้ขอโทษ และรับปากว่าจะไม่ยุ่งกับภรรยาตนอีก อย่างไรก็ตามไม่กี่สัปดาห์ต่อมา พวกตนก็ยังถูกคนกลุ่มเดิมต่อว่า ตนจึงติดต่อไปที่วงดนตรีที่อีกฝั่งสังกัดอยู่ แต่ได้รับการเมินเฉย จึงต้องเปิดศึกในสื่อ ใช้แสงที่มีออกมาต่อสู้เรื่องดังกล่าว ชาวเน็ตแห่ขุดวาร์ป กระแสร้อนขนาดนี้ชาวเน็ตก็ไม่รอช้า แห่ขุดภาพหญิงสาวคู่กรณีในวันแต่งงานของเธอ ซึ่งปรากฏภาพเจ้าบ่าว ถือหน้ากากที่เป็นใบหน้าของแสตมป์อยู่ด้วย คู่กรณีเลิกรากับเจ้าบ่าวแล้ว เจ้าบ่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกรณีดังกล่าว ส่วนทางฝั่งวงดนตรีที่ถูกอ้าง คือทิวลี่เบิร์ด ได้ออกมาชี้แจงผ่านทางเพจว่า รู้จักกับคู่กรณีจริง โดยบุคคลดังกล่าวเป็นแฟนของ sound engineer ประจำวง ซึ่งฝั่งตนได้ทราบและติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากเรื่องที่ได้รับจากทั้งสองฝ่ายเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกัน มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัว จึงแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันเองให้จบสิ้น นอกจากนี้ข้อมูลที่ได้รับจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย คือการฟ้องร้องในคดีชู้สาว มิใช่คดีคุกคาม และวงได้รับทราบว่าทั้งสองฝ่ายได้เจรจายอมความกัน โดยมีค่าเสียหาย จึงวางใจว่าคดีความนี้จบลงไปแล้วและไม่ได้ติดตามเรื่องดังกล่าวต่อพร้อมยืนยันว่าไม่สนับสนุนการคุกคามหรือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นแต่อย่างใดครับ จากนั้นได้มีบุคคลในวงการบันเทิงบางส่วนได้โพสต์โซเชียลในเชิงที่ว่าระวังคดีพลิกทำให้ประเด็นยิ่งได้รับความสนใจขึ้นเรื่อยๆฝั่งคู่กรณีโต้เดือดหนังคนละม้วน ต่อมา sound engineer แฟนหนุ่มของของสาวคู่กรณีได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องที่ว่านั้นไม่เป็นความจริงและพวกตนไม่ใช่ซาเซงก่อนหน้านี้อีกฝ่ายต่างหากที่เป็นฝ่ายพยายามติดต่อแฟนของตนมาโดยตลอดทั้งชักชวนให้ไปทำงานมอบหมายงานให้ซึ่งตัวแฟนหนุ่มไม่ได้พอใจด้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังเวทีที่ถูกพาดพิงและมีการพูดถึงขอชี้แจงว่าขณะนั้นตนอยู่บริเวณนั้นคนเดียวและถูกภรรยาของนักร้องดังตะโกนด่าด้วยคำหยาบคายจากนั้นก็ถูกนักร้องดังผลักอกอย่างรุนแรงจึงได้ถ่ายคลิปเก็บไว้เพื่อป้องกันตัวส่วนเรื่องของคดีนั้นถูกฟ้องจริงแต่ปัจจุบันคดีได้ยุติแล้วพร้อมงัดหมายศาลมายืนยันว่าไม่มีคำตัดสินเรื่องคุกคามแต่เป็นเรื่องชู้สาวสาเหตุที่แฟนสาวไม่ออกมาพูดเพราะขณะนี้สภาพจิตใจพังทลายมากจากการโดนตามอาฆาตมาตลอดมีการส่งจดหมายไปตามที่ต่างๆที่เคยทำงานเพื่อให้มีการเลิกจ้างโทรหาบุคคลที่ตนทำงานหรือเคยทำงานด้วยเพื่อให้พวกตนสองคนไม่มีงานทำตนจึงขอออกมาพูดแทนด้านนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ได้เปิดเผยผ่านแฟนเพจระบุว่าทางคู่กรณีของแสตมป์เตรียมแถลงข่าวที่ทนายคลายทุกข์เร็วๆนี้แม้จะมีการตอบโต้ระหว่างทั้งสองฝ่ายแต่ชาวเน็ตหลายคนมองว่าประเด็นครั้งนี้คือการโดนคุกคามที่การมีถูกที่มีการถูกทหารข่มขู่และการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวไม่ควรโฟกัสเรื่องถูกฟ้องร้องด้วยประเด็นอื่นและล่าสุดเมื่อเช้าวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจโตแล้วจะไปญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ได้ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวว่าสวัสดีครับผมชื่อปองเป็นเพื่อนกับแสตมป์ผมคือหนึ่งในพยานให้นิวคดีชู้สาวแต่ไม่ถึงปากที่ให้ไปขึ้นศาลผมไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับคู่กรณีทั้งแจมและแก๊ปแต่ผมเป็นคนกลางติดต่อแจมให้แสตมป์ในช่วงเวลาที่เขาติดต่อกันเองไม่ได้ผมรู้เรื่องราวเกือบทั้งหมดของปัญหานี้แบบมีหลักฐานเป็นแชททุกช่องทางกับแสตมป์แต่ไม่รู้ว่าเป็นคำโกหกของเพื่อนผมหรือไม่ แม้ผมจะเป็นเพื่อนสแตมแต่ผมรู้สึกไม่โอเคกับการเล่าบนเวทีเพราะสแตมเล่าไม่หมดจึงเกิดความวุ่นวายในสังคมศิลปินและบุคคลหลายคนได้รับผลกระทบทั้งทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาของสี่คนนี้เลย ผมได้คุยไลน์กับสแตมครั้งสุดท้ายหลัง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่กี่วัน ซึ่งตอนแรกผมต้องไปเป็นพยานโดยให้ผมเช็ค ไอ จี แจมว่าลบรูปบางอย่างไปหรือยัง ผมตอบไปแล้วหลังจากนั้นผมไม่ได้คุยกับเพื่อนผมอีกเลยจนเกิดเหตุพูดบนเวทีผมทักไลน์ไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมยังมีปัญหาอีกเห็นว่าจบแยกย้ายต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปแล้ว กลายเป็นนิวตอบไลน์มาว่าไม่ต้องห่วง ไว้ว่า ไว้ว่ากันกำลังมีคนโพสต์ด่าอยู่พอดีแล้วไม่ตอบอะไรผมอีกเลย ผมรอให้คู่กรณีคือแก๊ปได้โพสต์ก่อนเพื่อจะอธิบายว่าเป็นคดีชู้สาวไม่ใช่เป็นเรื่องการคุกคามแบบซาแซงที่สแตมเล่าบนเวที ถ้าบนเวทีสแตมเริ่มต้นว่าทุกคนครับผมนอกใจเมียผมเป็นเวลาสองปีก่อนที่เมียผมจะจับได้แล้วหลังจากนั้นจึงเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นครับอย่างที่พูดบนเวทีสารที่ประชาชนรับรู้จะต่างไปจากตอนนี้ไม่มากไม่น้อยอย่างแน่นอนอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ทัวร์ไปลงผิดศิลปินหลายคนที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องเลยแบบนี้ ความจริงผมไม่เกี่ยวข้องเลยแต่ยอมที่จะแลกเพราะทำไมเรื่องความรักที่ไม่ปกติของสี่คนต้องมีผู้ไม่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบแบบนี้สังคมวุ่นวายไปหมดแฟนเพลงของแต่ละคนต้องมาปะทะกันเอง อย่างที่ผมเคยทวิตไปว่าไม่สงสัยเลยเหรอว่าศิลปินเกือบทั้งวงการทราบเรื่องแต่ทำไมไม่มีใครอยากยุ่งเพราะ หนึ่ง ทุกคนอาจมีแผลหากเข้ามายุ่งเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจถูกขุดแบบมัวๆก็ได้ จึงเลือกที่จะเงียบเสียดีกว่า สอง ถ้าออกมา take action แล้วแฟนเพลงฝ่ายนั้นไม่เชื่ออีกก็กลายเป็นทำให้แฟนเพลงปะทะกันเองแบบที่เกิดขึ้นตอนนี้ สาม ถ้าประชาชนรู้ว่าสแตมนอกใจเมียคนที่พังคือตัวสแตมเอง ในเมื่อไม่มีใครเล่าอะไรให้ชัดเจนแบบไม่โกหก ผมขอใช้พื้นที่เพจโตแล้วจะไปญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ได้โพสต์แบบยาวๆเพื่อที่จะให้ทุกคนทราบพฤติกรรมความไม่ปกติหลายๆอย่างทั้งสแตมและนิวผมไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับจากฝ่ายใดเลยหากผมยึดหลักพูดในความจริงจากหลักฐานแชททั้งหมด หากถูกฟ้องจะต้องมีการพิสูจน์ก่อนว่าผมพูดเท็จ แม้แชทจะเป็นเรื่องโกหกที่สแตมเล่ากับผมก็ตาม ตัวอย่างแรก สแตมเคยบอกผมว่าเขาไม่ได้เงินใช้เลย เงินอยู่ที่นิวทั้งหมด เขาอยากสร้างบ้านใหม่ให้แม่ นิวก็ไม่ให้เงิน เรื่องนี้สแตมบอกผมปีหกสี่ เลยทำให้ผมไม่ชอบนิว แต่พอต้องขึ้นศาล ผมไปเล่าให้ทนายฟังแบบนี้ มีการบันทึกเทปไปให้นิวกับสแตมฟังว่าผมพูดอะไรบ้าง วันต่อมาสแตมมาขอโทษผม ว่าเรื่องทั้งหมดเขาโกหกผมมาตลอด หากสแตมโกหกผมแบบนี้ สแตมก็สามารถโกหกนิว แจม และทุกคนเข้าใจผิดได้เช่นกัน ผมจบเรื่องแรกเท่านี้ก่อนครับ ไว้จะมาอธิบายความประหลาดอื่นๆอีก หมายเหตุ หนึ่ง ก่อนโพสต์นี้ผมได้คุยกับโอม ค็อกเทลและวงทิลลี่เบิร์ดแล้วด้วย เพื่อเช็คความข้อมูลฝ่ายเขา ตรงกับผม กับตรงกับผมที่ได้รับจากสแตมไหม ปรากฏว่าไม่ตรงกันหลายเรื่อง ตอนนี้ทั้งหมดบินไปอเมริกา เมื่อคืนนี้ สอง ขอบคุณอาร์ตเอกรัตน์ที่ให้คำปรึกษาด้วยครับ ปลอ ถ้าหลังจากนี้มีชื่อผักอยู่ ผักคือ เอ เค เอ ที่สแตมใช้เรียกแจมครับ เมื่อทนกระแสไม่ไหว สแตมล่าสุดนั้นได้ออกมาขอโทษทุกคนที่ติดร่างแหไป จากการเล่าเรื่องของสแตม โดยสแตมบอกว่าผมขอโทษทุกคนด้วยความเสียใจอย่างที่สุด ที่ผมพูดบนเวทีในวันที่ สิบห้า มกราคม ไม่ครบทุกประเด็น ทำให้เกิดความเสียหายออกไปในวงกว้าง ทั้งกับตัวบุคคลและวงดนตรีต่างๆมากมาย เป็นความผิดพลาดที่สุดของผม ที่ผมเลือกเว้นประเด็นที่เป็นสาเหตุตั้งต้นที่แท้จริงของปัญหาทั้งหมดที่หลายคนกำลังเดือดร้อนอยู่ อยู่นี้นั่นคือการนอกใจภรรยาของผมเอง ผมมีเจตนาที่จะใช้เวทีนั้นเป็นสื่อกลางส่งสารไปยังคนจำนวนหนึ่ง เพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าภรรยาของผมเดือดร้อนและมีความกังวลจากเรื่องอะไรบ้าง และแจ้งให้คนจำนวนหนึ่งได้ทราบเกี่ยวกับผลของศาลที่แท้จริง ที่เราเข้าใจว่าถูกบิดเบือนในสังคมอยู่ในขณะนั้น จึงใช้วิธีการเล่าแบบไม่ได้ระบุชื่อตัวบุคคล หลีกเลี่ยงประเด็นที่เป็นสาเหตุแท้จริง แต่สิ่งที่ผมคิดน้อยมากเกินไป และผิดพลาดที่สุดก็คือ ผมไม่ได้คิดไปถึงเลยว่าจะมีคนขุดคุยมาเปิดเผยในที่สาธารณะ ว่าตัวละครที่ผมเล่าไปจะเป็นใครบ้างในชีวิตจริง จนมีคนเดือดร้อนกันเป็นวงกว้างได้ขนาดที่เป็นอยู่นี้ ผมขอโทษน้องๆวงทิวลี่เบิร์ด เติร์ดบิลลี่ ไมโล และทีมงานที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนมาอย่างยาวนาน จากปัญหาที่ผมสร้างขึ้นมาเองในครอบครัว และทำให้พวกเขาถูกเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง ผมขอโทษน้องๆจริงๆครับ สิ่งที่เราสู้รบกันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าผมซื่อสัตย์ต่อภรรยาผมตั้งแต่ต้น ผมขอโทษ คุณโอม ค็อกเทล ที่มีการพาดพิงถึงในเรื่องเล่าของผม จนพลาดวันสำคัญในชีวิตไป ผมขอโทษนักร้องนักดนตรีทุกคน หรือใครก็ตาม ผมขอโทษคู่กรณีของผมและภรรยาและครอบครัวของพวกเขา ผมยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับแจมในอดีตจริง และได้จบไปแล้ว และได้ละเว้นประเด็นนี้ไว้ในเรื่องเล่า จนคนเข้าใจผิด เอาใจช่วยผมไปในเรื่องที่ผมบิดเบือน ว่าแจมเป็นเพียงแฟนคลับที่มาติดตาม เรื่องของการคุกคามและข่มขู่ด้วย ในคดีทางการเมือง ผมยังยืนยันว่าเคยเกิดขึ้นจริง หากแต่ปัจจุบันได้หยุดลงไปแล้ว และผมได้เล่าเรื่องเหล่านี้ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆมาคุ้มครองดูแล เรื่องของคดีความ ผมฟ้องแก๊ปกับเจม ในคดีร่วมกันหมิ่นประมาท แยกเป็นแพ่งและอาญา รวมสามคดี ผมถอนฟ้องให้ทั้งหมด เนื่องจากถูกข่มขู่ด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งมีพยานวัตถุเป็นแชทของผมกับแจม ส่วนภรรยาของผมฟ้องคดีมือที่สาม และจบลงด้วยการได้รับค่าชดใช้หนึ่งล้านบาทจากแจม ผมขอโทษแฟนเพลงและทุกคนในสังคม ที่ผมได้มีการทำตัวในสิ่งที่ไม่เหมาะสมลงไป ผมขอสัญญาว่าต่อจากนี้จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และครองสติอย่างดีที่สุด ที่สำคัญที่สุด ผมขอโทษนิว ภรรยาของผม และครอบครัว และขอบคุณที่ยังให้โอกาสผมในการเริ่มต้นใหม่ ผมขอโทษทุกคนจริงๆครับ ผมขอน้อมรับทุกความผิดที่เกิดขึ้นครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนครับ